ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันจังหวัดที่สี่นะเป็นข้าวตอกน้ำกะทิทุเรียนเมืองนนท์นะ นี่เป็นข้าวตอกอย่างนี้นี่ข้าวตอกข้าวตอกนี่ก็ทำมาจาก เอาข้าวไปแช่น้ำแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็มาคั่วไฟแรงๆนะมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็นี้เป็นน้ำกะทิทุเรียนนะ อันนี้ทำเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาลองชิมดูนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เนื้อทุเรียนจุกๆเลย ลองไปทำกินกันนะ เชิดชูอาหารถิ่นนะของจังหวัดนนทบุรี ปกติกินแต่ข้าวเหนียวนะไม่เคยกินอย่างนี้ อืม หวานเจี๊ยบ เนื้อทุเรียนล้วนๆเลย อืมอร่อยครับ ข้าวนี้ก็ ข้าวตอกนี่เหมือนกับข้าวโพดคั่วไม่ใส่อะไรอ่ะจืดๆแล้วกินคู่กันนี่ หวานๆเค็มๆนิดนึง คำโตๆเลย